สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น เครื่องสับย่อยกิ่งไม้ครับ เครื่องยนต์คูโบต้าประมาณ5แรงนะครับ นี่ครับเผาทดนะ ตัวนี้หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างเลยนะ หน้ากว้างประมาณ 7-8 นิ้วอะนะครับ ใบพัด ใบสับนี่จะมี2ใบนะครับ นี่นะ ใบสับ เห็นไหมเอ่ย คมกริบเครื่องญี่ปุ่นครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่ครับ เครื่องสตาร์ทง่ายครับเดินเบานิ่มๆเลยเดี๋ยวเราลองย่อยดูนะครับ พอดีไม้ไม่มีนะ มีท่อนเดียว นี่นะครับ นี่ครับ ย่อยออกมาเป็น ท่อนอย่างนี้เลยนะ อันนี้เครื่องเดินเบานะครับ ท่านใดสนใจครับ ติดต่อได้ครับ ไปอะไหล่ยนต์ปราจีนบุรีครับ